ศัตรูตัวฉกาจของการลดน้ำหนักที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้ คือจอ จอเนี่ยนะมันจะเป็นจอโทรทัศน์ จอมือถือ จออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะเข้าไปดูในโรงอะไรก็แล้วแต่นะ จอพวกนี้ มันทำให้เราติด พอติดปุ๊บนะ มันทำให้เราบางครั้งนะ มันเครียด พอเครียดมันก็กินนะ บางครั้งมันทำให้เราอยู่นิ่งนานเกินไปออฟฟิศซินโดรมก็อย่างหนึ่งแล้วนะ เท่านั้นไม่พอ การที่เราอยู่นิ่งนานๆ เราก็ไม่ได้ขยับเขยื้อน เราก็ไม่ได้ burn แล้วเราก็อยู่นิ่งนานเกินไปจนกระทั่งเรากินไม่เป็นเวลา มันก็เกิดอะไรขึ้น ผมมักจะใช้คำว่าการแกล้งร่างกาย ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็ทำให้เราหิวบ่อยขึ้น burn น้อยลง แล้วก็สะสมไขมันเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องระวัง อย่าติดจอมากเกินไป